สบายดีสบายดีทานผู้ชมสบายดีทานผู้ชมที่เขาลมหักทุมองทุบบอลเลยมันนี่ก็พบก,กับเ้าคือเก่าพี่น้อง่องสาวล่าสาวสะคึนมันนี่สาวล่าสิพาพี่น้องออกไปนาพี่น้องไปบนเขาในนาก่อนว่าเป็นจังไดถอกเลยว้อหรือว่าในใดสาวล่าเองก็บ่ได้ไปไลยมือในพี่น้องเลยแต่ก่อนจิไปสาวเล่ากั สีพาพี่น้องออกไปหลอกกลางบ้านซะก,ก่อนพี่น้องห้าคอยออกไปนาตามหลังไปพี่น้องไปเบิงไปซมนํากันเลยไปนํากันเลยก่อนไปก็เบิงหัวเบิงสวนดอกไม้ก่อนพี่น้องสวนดอกไม้ก็สละปลูกไว้ก็มองว่างๆตะกี้สิเป็นดอกดาวเพรืองดอกดาเดวเพรอืองดี๋ยสลาถอนออกเลยดอกบ่คอยมีพี่น้อง ไปเฮือนพี่น้องทางคุ้มกูนก่อนพี่น้องเลยไปทางเฮือนเสาไม้แหละเสาไม้แหละเด็กมันอยู่ติดกันเลยพี่น้องเด้อเด็กไอ้ดุยกะดียืนโบกมือแฝดแฝดอยู่นี่ก็จะเป็นเฮือนเราด้วยพี่น้องเนี่ยด็กพี่น้องคุ้มกุลเด็กเจ้าของเฮือนเป็นไงไอ้ดุยอะไรนี่กรับเด็ก แล้วว่าโบได้พี่น้องเออคันสิว่าก็ได้เพนเด้เฮือนเราก็ได้เฮือนซานบานบอนของเพนพี่น้องเนแล้วก็ว่าโบได้ดอกเขาก็บม่ได้วางยังกับเราก็จะเป็นลูกเมียเราอยู่ตารางก็ได้ ผ่ามันมืดเดี๋ยวขอโทษขออภัยน้ำลายไเด้อพี่น้องเด้อเด้อทัดมาคือเป็นเฮือนนางใหม่จต่มันมันมันหนาใหญ่อุ้มร้านน้อยแข่งกันพี่น้องโผล่โผล่ไม่ลงอ่อนนี่เป็ไม่ลงอ่อนนี่เป็นไม่ลงอ่อนติ๊กคน นี่ก็นั่งไม้เพื่อนก็อยู่ทั้งทิงเพื่อนพี่น้องบมได้ลงตะลุมตะลาง,งอันนี้ก็จะเป็นเฮือนเพื่อนซาลาก็สิซาลาวยังสิไปเฮือนอันเมถงกงแล้วก็ไปเฮือนเมถงเมืเ่อยต่อพี่น้องไปเป็นน้ำกันเลยเห็นแล้นนวในซาลาก็วนออกมาหอนทุนทางใหญ่เลยพี่น้องหลังจากที่มาแต่เฮือนในดุยเลยซาลา,าวกำลังสิไปเฮือนมเมถงกงเรือซาลาวกำลังสิไป พามันสั่นกับขอโทษเขาอภัไผ่น้ำลายๆเด้อพี่น้องเด้อได้ดใช่ไหเพื่อน,นไม่ถกกลงะไรตอนนี้ก็ได้ ซาลามาหอดเือซาลาวเป็นทีเรียบร้อยเลยเห็นนี่ก็จะเป็นเงินเมทอก,กงแลพง้พี่น้องในซาลามาหอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เป็นเือนเมท็อกงและที่อยู่แค่มเซเบื้องในนะพี่พี่น้องอแสงแดดกระซองมามองม่วงฝนตกแล้วพี่น้องเลยครับเมท็อกง,งอ่ะ สบายดีเห็ดพีสางและนั่งอยู่ในมุงสบายดีนันดีเจ็บโซ่ก็แสนสบายดีเพื่อนว่ากลางมุงอยู่ยังไม่ได้ออกเต็มมุงพี่น้องเอ้ยพ่ออกอมาแล้วบอสิ่มแล้วเออกินอิ่มเลยค่ำนอนไหมใจก็มีแต่บ่อนมุงบ่อนนอนนอกเย็นกับมุงยุงแมงวันนันเดีเขาไปนอนหลี่มุงเพื่อนวะดีกว่ารัวนเดี เบิกนังมันาก,ก็ยังก้าโมงว่าหายนอนเบิกโลกเป็นประดงเป็นเบาหวานนอนแต่ปีป้ายแล้วนอนอยู่ข้าบ่อนนอน,น,อน,อนให้สวงให้เศร้าซะยนนานยนั่นยานี่ก็มันไปงอนแล้วก็เพื่อนซานบ้านบอนแล้วพี่น้องเพื่อนายคุไลยอะไรแล้วมาซื้อแล้วก็เพือนแม่หาร์อะไรอะไรบันนี่แม่กงแล้วมาซื้อแล้วก็มาอยู่นี่แคมซี่ย ซึ่งหลังนั้นก็สิเป็นเพื่อนนั่นเมทอเมย์ฮันดี้ฮันดี่เค้นประตูจะเวยฮันดีซาลาวก็สิยางไปหั่นก่อนไปเป็นน้ำกันเลยเลาก็มาหอนเพื่อนเมย่าเมย์แล้วซาลาว์ชิคุนไปซองมากระโดอพี่น้องจับเพิ่นเฮดพี่ชังอยู่เมย์ยะนี่ก็แค่ซานบันบอนพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็เปลี่ยนชังกระซีเลยเด้อนี่เปลี่ยนชังกระซีใหม่ ก็สิมีลูกเต่ากันเลยซอยกันพี่น้องไม่ยาเอ้ยนอนบอ่เรวนอนพี่น้องนี่ถูกร้านเพิ่นเพิ่นอยู่กับร้านพี่น้องร้านเพิ่นจะเห็ดกินเห็ดยากที่นเพิ่นครัวน้ำกินปิ้งปลาได้เนี่ยนี่ค่ะเพิ่นก็อยู่กับร้านพี่น้องร้านเพิ่นเป็นคนฝาโอเพิ่นเด้ นี่ยายเพิ่นก็นอนนี่โบจักแน่สิถามเพิ่อนเราคุนนอนเพิ่นคือสิเมื่อยเลยพักโพลพี่น้องเอ้ยนี่นี่จะฮอดเพื่อนไปท้งเมื่อยเลยนอนสายสายทรงอยู่พี่น้องสล,ลวกับโบจักแน่สีทองสีทามเพราะว่าเรานอนผักโพลของธรรมาดาของคนป่วยนะพี่น้องเอ้ยก็ อยู่กับร้านคายแต่ทั้งเฮือนเย็นพี่น้องลมกับผัดใบบัวอยู่นี่มันมีหน้าต่างคุ้แสงแดดส่องเข้ามาอยู่ทางานั้นนี่ามล่าทามโลกร้านเพลินเพลินก็เป็นโลกสลาโลกคนเถ่าพี่น้องเลยเลยบได้ระบุเลยว่าเ,บบเป็นยังไงเป็นโลกคนแก่สายชงกับเหนะตลอเลยพี่น้อ,นองเอ,อ้ยเป็นตาเจ็บปวดทรมาน บนันทึกซาลาวก็สิได้ลงไปต่อกับพี่น้องซาลาสีออกไปนะบนันทึกไปเด้อไปนำกันเด้อไปเบิ่งเขาวเบิ่งน้ำก่อนนี่เพิ่นใส่ทั้งกระซีใหม่เนี่ยบนทะเลเอาซ้ำมาดิยังเป็นโฮอยู่าาออไปไปนำกันเลยพี่น้องซาลาวก็ออกมาแต่เพื่อนเป็นยามยอเลยซาลาสีออกไปนาพี่น้องไปจอบเขาวนาแซงก่อนจะเป็นในใดบริไปหลายมือเลยไปไปนำกันเลย ยังบม่แล้วบ้าซ้อมรถฮะบีแตกใช่ปะเวท้ามึงโหลดลูกสาวก่อนนะโหลดลูกสาวมาซ้อมพี่น้องมึงมีรถขี่ไปโรงเรียนสร้างกพลังขอมให้อยู่งมอเตอร์ไซค์นางเฉ่งจันมีบุรุษขี่รถไปมันเด็ดมันฮอตเลยพี่น้องเลยเอามาซ้อมให้ มือเพนท่านขี่อยู่บ่อยเอได้ขี่อยู่ดอกเนาะ <c oughs> มันแดดมันฮอนอนต้นมันเลยเอามาสมเห็นไหะ <c oughs> เป็นนาก่อนพี่น้องวันนี้ตอนใ้ซาลาวก็ออกมาห่อนนาเป็นทีเรียบร้อยเลยพี่น้องสิพภาพพี่นอ้องเป็นเ่าเขากันเลยพี่น้องเลยมัน,น,น,ม,นมีนนนพื้นโป้มน้าพี่น้องพื้นโป้มมาเลยเมื่อวานนี้อันนี้ก็จะเป็นขานาซาลาว กำลังย้ายพี่น้องเลยถอออกเลยกำลังย้ายเด็ดก็แหงพอสมควรเขาก็งามอยู่ด้ว,วาดายไไไไพี่น้องเลยนี่าาย้ายแล้วเขาก็ได้ตอาแเราไป่ได้ออกมาแต่หลายมือเลยพี่น้องออกมาตแตง กำลังยายน้อยหนึง่งออกมามันเนรไล่เลยไป่เบื้องทางก่อนพี่น้องทวามาลาบุอยากเก็บน้ำไว้นะมันลายโพนมันถ่วมใส่บื้อเขาปล่อยมันไปออกไปเรื่อยๆ,ๆเปิดทิ้ไว้น้อยหนึง่งไลอยู่ โซล่าชีโฮนาไว้ให้มันไหลลุยลลุุยยออกเลยกันสิเก็บเวลามันการถมใส่บื้อเขาเพื่นว่ะนี่ถอกเลยพี่น้องเอย้ายถั่วเลยนี่ในโซล่าก็ไล่งมาใส่ไฮนอยนี่ไว้ไล่ปะเลยพี่น้องไฮนอยนี่ก็งามอยู่ได้ปีนี่นี่มางสองหงนี่เียนี่ไล่ปะเลย นี่เลยไฮนไฮนี่อันนี้นะข้าเจ้าตัวนี้ลาสาลาตัวนี้ไฮนี่กำลังยายกบว่าเพราเพิ่งได้ปีนี้เอยเลยอยาก,กลาย เกี่ยวไปแหงงูนะ้ามันสั่นกับขอโทษขออภัยน้ยนหลายเดิอที่น้องเด้อใชเกี่ยวขึ้นไปนี่ก็จะเป็นคลองน้ำพี่น้องเพราะว่านาซาลาวกับแหงเดียวเท่านี้แหละ มันีเิ่นบริปโภคน่ามามันในยางเอาหน,าน,านา้ามอาในรุ้ลงเองมุนหึ <c ười> น้นยางผู้เบิง่งผู้ส้มก็จะสีลายตาเลยพี่น้องพุนกวางเต๋อเปยพี่น้องเลยปีนี้ก็มางามสมควรอยู่ เกี่ยวมาทางนีก็ลยเป็นคลองน้ำพี่น้องนี่คันคลองจะหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้วนี่บุได้เหิงแล้วนี่ยายเลยคลองน้ำเหมือน เบิกบรรยากาศรอบๆขางก่อนพี่น้องเลยบรรยากาศบรรยากาศรอบๆขางสวนอาหารสวนอาหารเจกริญพี่น้องอันนี้นี่อันนี้จะเป็นน้องสะปลาแล้วเด็กคนเห็ดใหม่ตกแต่งใหม่งามเลยพี่น้องเลยในส่วนอาหารหั่นชินจุ่มชินดาษพี่น้องหันหน่นนาบียาเด้อพี่น้องเด้อนี่ใกล้ๆหน้าชาวลาวอะไรในส่วนทิ่อยู่คนละภาคทางนี่แหละนี่ต้นนีกจะเป็นหน้าชาวลาว ตรงขามมาก็จะเป็น,านอาหารอาหารนาเบียของเจกหลิดลุงลิดอะไรพี่น้องนี่เด็ดแห้งพี่นอ้องเหรอวันนี้ซาลาก็ใชเมือก่อนพี่น้องเราเมองเขาเมืงน้ำเรียบร้อยแ้วบ่มากก็คือฮอดพี่นอ้องเห้ยน้องซาลุงลิด เ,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 เพิ่นสิเปิดตอนกลางคืนแต่ว่าก็เวียนเพิ่นก็เปิดอยู่มีลูกค้าเพิ่นก็เปิดพี่น้องเปิดตอนใดก็ได้อันนี้โซล่วก็สิเมื่อก่อนแดดแฮงเลยจะหน่อยลูกมาตรงเรียนมาคอนเนี้ก็สิจบคลิปไว้สำน,นี้เลยพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่เดอ้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจง้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาพี่น้องสบายดี